Team of the Week จากอลันเชียเรอร์ ก็หลังจากจบการแข่งขันนะครับผมฟุตบอล premierLeague ในสัปดาห์ที่ 27 นะครับผมก็จะเป็นธรรมเนียมนะครับผมของอลันเชียเรอร์นะฮะที่จะออกมาจัด Team of the Week ของเขาให้กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ premierLeague แล้วในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาพาท่านผู้ชมมาดูว่าทั้ง 11 คนของอลันเชียเรอร์เนี่ยจะมีใครบ้างนะครับผมเริ่มจากผู้รักษาประตูนะครับผมก็เป็นกวินบาซูนูนะครับผมผู้รักษาประตูเซาท์แฮมป์ตันนะฮะเชลเลอร์นะครับผมได้ให้เหตุผลว่าการหยุดลูกยิงของบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผมถือว่าเป็นหนึ่งในเซฟสำคัญนะฮะในเกมที่เซาท์แฮมป์ตันเจอกับแมนยูนะครับผมแล้วก็เป็นการช่วยให้เซาท์แฮมป์ตันนะครับผมได้รับ1คะแนนจากนัดนั้นไปนะครับก็ถือว่าเป็นคะแนนสำคัญเลยทีเดียวนะฮะก็แบ็คขวานะครับผมก็เป็นคลายวอลเกอร์ปีเตอร์อลันเชลเลอร์นะครับผมให้เหตุผลนะครับผมที่เลือกคลายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับผมบอกว่าคลายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับผมจัดการนะฮะเกมรุก ManchesterUnited อย่างอยู่หมัดนะครับผมแล้วก็ทำให้แมนยูนะครับผมไม่สามารถเก็บชัยชนะเหนือเซาท์แฮมป์ตันไปได้นะครับผมมาที่กองหลังตัวกลางกันบ้างนะครับผมก็เป็นเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับผมอลันเชลเลอร์ได้ให้ผลว่าเขารับมือกับอีวานโทนี่ได้ดีมากนะครับผม แล้วก็ช่วยให้เอเวอร์ตันนะครับผมไม่เสียประตูนะฮะในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป1-0นะครับผมกองหลังอีกตัวนะครับผมก็เป็นกาเบรียลมาเกาเยสของอาร์เซนอลนะครับผมซึ่งเชลเลอร์ให้เหตุผลไว้ว่าเขาชอบทำประตูใส่ฟูลแลมนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับผม เขาก็ยิงไปแล้ว3ประตูนะครับสำหรับกาเบรียลมาเกาเยสนะฮะแบ็กซ้ายนะครับผมก็เป็นเบนชีเวลนะครับเชลเลอร์ให้เหตุผลว่าลูกวอลเล่ของเขานะฮะในเกมที่เจอกับเลสเตอร์นะครับผมเป็นการแสดงให้เห็นถึงเทคนิคที่ยอดเยี่ยมนะครับผมของเชลซีที่ไม่ได้เห็นมานานนะฮะแล้วก็ยังเป็นการที่ช่วยให้นะครับผมฟอร์มของเชลซีนั้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมาที่กองกลางกันบ้างนะครับผมก็เป็นดานโก้นะครับผมออนทาร่านะครับถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะฮะกองกลางของบอร์นมัธนะครับผมเชลเลอร์บอกว่าเขาแสดงทักษะที่ยอดเยี่ยมนะครับผม ก่อนที่จะแอสซิสต์นะครับผมให้กับฟิลิปบิลลิงนะครับผมผู้ทำประตู1-0นะครับผมแล้วก็เขานะครับผมยังทำงานอย่างหนักนะครับผมช่วยให้บอร์นมัธเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้1-0นะครับผมกองกลางคนต่อมาก็เป็นโรดี้นะครับเชลเลอร์บอกว่าเขานะครับผมพยายามจ่ายบอลขึ้นไปข้างหน้านะครับผมเหนือคริสตัลพาเลซอยู่เสมอนะครับผมแล้วก็เขานะฮะได้รับการยกย่องนะครับผมจากเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับผมผู้จัดการทีมของเขาเองนะฮะกองกลางคนต่อมานะครับผมก็เป็นมาตินโอเดการ์ดนะครับผมเชลเลอร์บอกว่ากัปตันทีมของอาร์เซนอลนะครับผมทำได้ดีนะครับในการทำประตูที่3ให้กับทีมปิดกล่องฟูลแลมไปนะครับคนต่อมานะครับผมเป็นเลนโดทอสซานะครับผมโดยอลันเชลเลอร์นะครับผมให้เหตุผลที่เลือกเลนโดทอสซาบอกว่านักเตะชาวเบลเยียมคนนี้นะครับผมฉีกกองหลังฟูลแลมเป็นชิ้นๆนะครับผมและเป็น ภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงของฟูแล่มนะครับผมและเขานะฮะจะมีส่วนสำคัญที่จะช่วยให้อาร์เซนอลลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับผมกองหน้า 2 ตัวนะครับผมคนแรกก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักของนิวคาสเซิลนะครับผมอลันเชลเลอร์บอกว่าลูกโหม่งของเขานะครับผมยอดเยี่ยมจริงๆ แล้วก็เป็นประตูที่ยิ่งใหญ่สำหรับนิวคาสเซิลนะครับแล้วกองหน้าอีกคนนะครับผมก็เป็นคนที่รอทำลายนะครับผมสถิติยิงประตูมากที่สุดของเชลเลอร์นั่นเองก็เป็นแฮร์รี่เคนนะครับผมโดยเชลเลอร์ให้เหตุผลไว้ว่าเคนและสเปอร์นะครับผมแสดงให้เห็นถึงคลาสของเขานะครับผมแล้วในฤดูกาลนี้นะฮะเขายิงไปแล้ว 20 ประตูใน premierLeague นั่นเองนะครับ แล้วก็ผู้จัดการทีมนะครับผมอลันเชลเลอร์เลือกเป็นแกรี่โอนิลนะครับผม แล้วเชลเลอร์ก็ให้เหตุผลว่าแผนของโอนิลนะครับผมและก็แท็กติกของโอนิลทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับผมในเกมที่พบกับลิเวอร์พูลนะครับแผนของแกรี่โอนิลที่วางมานะครับผมทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูได้น้อยมาก และปิดท้ายนะครับผมอลันเชลเลอร์ก็ชมแกรี่โอนิลบอกว่าเป็นการโชว์ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมของทีมนะครับผมก่อนที่จะตบลิเวอร์พูล1-0 นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมและนี่นะครับผมก็เป็น Team of the Week ของอลันเชลเลอร์ในสัปดาห์ที่ 27 นั่นเองนะครับผม เป็นไงบ้างนะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ